เขาดีนะ
ไม่ต่อว่าแต่ก็ไม่ได้เสียทีนะ ไม่ได้เสียที
กรรมการเป่าเหลืองเกียรติต้องมาครับ กรรมการเป่าเหลืองเกียรติต้องมา ตัวแดงเลยไม่รู้ครับ แดง ไอ้แดง ไอ้ดำเลยว่าเอ๊ะนะ ไม่เอาหัวต่อเขาดีนะ ยังไม่เอาหัวต่อเขาดีครับ ไอ้ดำเลยว่าเล่ว่าเอ๊ะ
ไอ้ดำวิ่งมาแล้ว ดำวิ่งมาแล้ว
ดำวิ่งมาแล้ว ชนมา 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 หัวต่อหัวต่อเขาเลยเดียว เอาหัวต่อเขาเลยเดียว ไอ้แดงต่อไป แดงต่อไป โอ้ย แดง แดงไป ไอ้แดงต่อไป โอ้ มันถึงต่อเลยครับ มาเช็ค
สองต่อ สองต่อ
แดงต่อสอง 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 ราคาอยู่แดงครับ ราคาอยู่แดงนะ
แดงต่อสอง แดงต่อสอง
เฮ้ย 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 เป็นเบอร์ เฮ้ย ตามมาเลย ตามมาเลย เอ้า ดำวิ่ง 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 แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว ไอ้แดงว่าไม่โดนแล้ว ไอ้ตัวแดง ไอ้ตัวดำเล่ว่าไม่โดนนะ ดำวิ่งมา ดำวิ่ง แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว
เบียร์ก็วิ่งมายืนเบียร์ไปเลย
เกียร์ไฟดำครับ เกียร์ไฟดำครับ เกียร์ไฟดำ ดำวิ่งนะ ดำวิ่งนะ 1 นาทีพอดีครับ 1 นาทีพอดี ดำวิ่งครับ
ดำวิ่งมาส่งเบียร์เพื่อนเลย หลบบ้านครับ หลบบ้านก็ตังค์เอาไปใช้ครับ เดี๋ยวหลบบ้านว่า
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
มาแล้ว มาแล้ว
แดงได้ไม้เดียว แดงรอชูมือเลย สมาชิก แดงได้ไม้เดียว แดงรอชูมือครับ แดงชนะเลย แดงชนะเลย โอ้ แดงใจเด็ด เพชรนรสิงห์ เด็กชายบ้านพลังเพชรนะ เอโมทางลุยครับ เป็นฝ่ายชนะครับ 1 นาทีครับ 1 นาที แดงใจเด็ด เพชรนรสิงห์ครับ ตัวแดงมุมแดงครับ เป็นฝ่ายชนะครับ เวลา 1 นาทีครับ 1 นาที